สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชล อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก กำลังพาทุกท่านเดินทางไป ร้านขายของฝากร้านสราญรมย์อยู่ที่ถนน รังสิตนครนายกหรือทางหลวงหมายเลข 305 ครับ ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัด นครนายกครับที่มุ่งหน้าไปทางรังสิตเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกัน อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับเราเดินทางดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับเพลินๆ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับออกจากลานจอดรถ เบี่ยงออกซ้ายครับ เบี่ยงออกซ้าย รถกำลังมา แล้วเลี้ยวขวา เข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 4016 ครับมุ่งหน้าตรงไปครับตรงยาวไป ข้างหน้าด้านซ้ายมือมีร้านขายของครับ มีของหลากหลายชนิดครับซ้ายมือเราขับตรงไป ข้างหน้าแยกเขื่อนท่าด่านเลี้ยวซ้ายไปนครนายกไปปราจีนบุรีเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวขวาไปน้ำตกนางรองเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายครับ ป้ายข้างหน้าขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ แยกเลี้ยวขวาไปน้ำตกนางรองเลี้ยวซ้ายไปนครนายกเราเลี้ยวซ้ายครับ ไปทาง จังหวัดนครนายก เข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 3049 ครับมุ่งหน้าตรงยาวไปครับ ไปวังตะไคร้เลี้ยวขวาข้างหน้านครนายกตรงไปสระบุรีตรงไปเราขับตรงไปครับ ข้างหน้าแยกสาริกาไปน้ำตกสาริกาเลี้ยวขวาครับไปปราจีนบุรีกรุงเทพนครนายกสระบุรีเบี่ยงซ้ายเราเบี่ยงซ้ายครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือองค์การบริหารส่วนตำบลสาริกาครับซ้ายมือ ข้างหน้าแยกประชาเกษมครับเราขับตรงไป ข้างหน้าด้านซ้ายมือทางเข้าวัดพรามณีหลวงพ่อปากแดงครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือตลาดโรงเกลือครับ ตลาดโรงเกลือด้านซ้ายมือเราขับตรงไปครับ ข้างหน้าแยกศิลาทองเลี้ยวซ้ายไปจังหวัดปราจีนบุรีตรงไปนครนายกเราขับตรงไปครับ ไปปราจีนบุรีเลี้ยวซ้ายครับนครนายกตรงไป แยกศิลาทอง ข้างหน้าเป็นทางแยกครับไปสระบุรีใช้ทางหลวงหมายเลข33ตรงไปครับ ไปกรุงเทพใช้ทางหลวงหมายเลข305เบี่ยงซ้ายครับเราเบี่ยงซ้าย เบี่ยงออกซ้ายครับ เข้าสู่ทางหลวงหมายเลข305หรือถนนรังสิตนครนายกครับ ขับมุ่งหน้าตรงยาวไป ข้างหน้าแยกสามสาวเลี้ยวซ้ายไปอำเภอบ้านสร้างเลี้ยวขวาไปอำเภอองครักษ์ไปรังสิตปทุมธานีกรุงเทพเลี้ยวขวาครับ เราเลี้ยวขวาครับ แยกสามสาวครับ ทางแยกสามสาวเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วขับตรงยาวไปครับ ข้างหน้าแยกสุพรรณิกาเลี้ยวขวาไปถนนเลี่ยงเมือง ไปเขื่อนขุนด่านปราการชลเลี้ยวขวา ตรงไปรังสิตปทุมธานีกรุงเทพตรงไปเราขับตรงไปครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือร้านขายของฝากร้านสราญรมย์ครับด้านซ้ายมือข้างหน้า เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับสราญรมย์ศูนย์รวมของฝากศูนย์อาหาร ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึง ศูนย์รวมของฝากร้านสราญรมย์ ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ